หน่อไม้ ไปหมก ไปซุป ไปต้ม ไปแกง ไปกินบ่ค่ะค่ะเบิ่งเลยค่ะ ผู้ใดสิงัดได้คือกูมู อ่ามาค่ะ งัดแห้งๆได้กระสันบ่ได้หน่อไม้ไปกินเด้อ มามามา มาซอยกันงัดค่ะ มาซอยกันงัด อ่าป .สี่ เป็นห้องที่มีนักเรียนเยอะที่สุดเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอขึ้นมาบนเวทีเวทีดูเล็กลงทันที นักเรียนเยอะมาก อ่า ทั้งหมดตรง ไหว้ท่านผู้ปกครองท่านผู้ชมสวยๆค่ะ อ่า พร้อม อ่า มาดูนะคะ ตบมือให้กับป .สี่ ด้วยค่ะ เอาเลยค่ะพี่
ดูเป็นสองแสงยังแต่อายแต่เศร้า อายลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แดง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่น้องไม่ เอามาต้มมาโปกมาสุบมา อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงจากละไปลันนา กำแพง อย่าลืมเด้อกับตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแนงมันน่าสิเหลืออยู่ ลัง งัดทางงัดทางงัดทางงัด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  งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด เห็นว่าเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอดีใกล้ได้แย่งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หาไกลกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อกำแพง อยากสิสวนเจ้าไลงทงลงจากละไปลันนาคำแพง อย่าลืมเดือกันตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่ ลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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  ว่าเจ้า ให้แสดงช้างได้ที่ไอ้ส่วนไปหาดอกไม่ก็พอดีใกล้ได้แย่งหากเจ้าบ่มีภัย หน้าบ่ลอแต่หาไกลกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาดอกไม้น้ำอายแน่ คำแพง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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  งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้ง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 งัดงัด
ตบมือหน่อยค่ะ หน่อใหม่เป็นตาแสบบ่ค่ะหน่อใหม่เป็นตาแสบบ่โอ้ยเอวคุณจีจีโอ้ยคุณจีจีนี่สุดยอดเลย หน่อใหม่นี่เป็นตาเอาไปหมกอีหลีค่ะอ่า ต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณครูวิการแก้วสะอาดมอบของรางวัลให้กับเด็กๆค่ะ ค่ะท่านผู้ปกครอง
แจกมอบความสุขให้กับแขกผู้มีเกียรติและเด็กๆนะคะเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ก็ได้บริจาคโรงทานไอติมจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอง ผอ.สุภชัยสายวิเศษ ได้บริจาคโรงทานชานมไข่มุกเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาท สาม คุณครูวรายุทธบุญเจริญและคุณประทุมวรรณอินทรีย์ได้บริจาคไอติมเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้า คุณ คุณพัชรพรพรหมเส พรหมเสนบริจาคโรงทานไอติมเป็นจำนวนเงิน สองพัน บาท หก คุณป้าสนิทพนารักษ์ได้บริจาคโรงทานข้าวแกงนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้แบ่งกันใช่ไหมคะอ่าแบ่งกันทุกคนนะคะ ดังนั้นเอาเงินไปไว้กับคุณครูประจำชั้นก่อนนะลูกอ่าอย่าให้เงินหาย อ่า ตบมือให้ป .สี่ อีกครั้งค่ะ งัดหน่อใหม่แบบเซ็กซี่แห้งค่ะ ปลาไดเนาะสิไปงัด อ่าลงเลยค่ะคุณชายเดียวคุณชายเดียวลงทางนู้นเลยลูก